สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ผมมาทำงานไม้นะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นเข่วนะฮะสำหรับ เทศกาลกินเจนะฮะ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นเกี้ยวไว้หามนะครับ กิมซินพระนะฮะ ก็ เป็นรูปปั้นจำลองของพระจีนนะครับ พระประจำแซ่หรือว่า พวกพระจีนนะครับ ที่เป็นรูปปั้นนะที่เราเคารพบูชาเนาะตัวนี้ก็จะเป็นงานไม้แกะสลัก ตัวเขียวหลักๆนะครับ ตัวเนี้ยก็กงของผมเป็นคนทำนะครับ ขึ้นมาทั้งตัว แล้วก็ผมมาเก็บงานก็คือจะเป็นพวกแกะสลัก <laughs> พวกแกะสลักลายอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำแลบดูกันเพลินๆว่าผมทำขั้นตอนอะไรบ้าง โดยหลักๆนะครับ ก็จะมี เป็นแบบที่เรามาทาบอย่างนี้ กับตัวชิ้นงานนะฮะ วันนี้ผมก็วาดไปแล้ว เดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูว่าเราดราฟกันยังไง มี แผ่นป๊อปปี้ที่เขาใช้คัดลอกงานเอกสารนะครับ เหมือนแบบเวลาคัดงานอะไรเงี้ย มันก็เขียนทับลงไว้เนาะ แล้วก็มาซ้อนกันกับตัวนี้ แล้วก็วาดลงไปบนแผ่นไม้ ตัวแบบพวกนี้ผมก็เอามาจากในเน็ตบ้างวาดเองบ้างนะครับ อันนี้ก็ครึ่งหน้าเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำข้างหน้าด้วยอะไรด้วย เดี๋ยวจะ มาเริ่มขั้นตอนกันเลย เดี๋ยวมาดูไทม์แลปกัน หากคุณชอบคอนเทนต์ของเรานะครับสามารถกดไลค์กด Subscribe ช่องเอาไว้ได้เลยนะครับเรามาสร้างคอมมูนิตี้เกี่ยวกับงานสร้างสรรค์งานช่างงานเชื่อมงานเครื่องยนต์ หากใครที่สนใจนะครับและอยากติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่และอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์เอาไว้เลยครับผม